สวัสดียามเช้าค่ะ เพื่อนๆชาวหลงเสน่ห์ คิดถึงกันบ้างไหมเอ่ย ห่างหายกันไปเป็นเดือนนะคะ ที่ไม่ได้อัพคลิปเนาะ เพราะว่างานหลวงชุกชุมมากเลยนะคะ วันนี้นะคะก็เช้าวันอาทิตย์เนาะ รดน้ำน้องๆยามเช้านะคะ แต่ละต้นก็ นะคะ ก็เติบโตขึ้นมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของสวน หลังบ้านนะคะ ของฟุกเองนะ ตอนนี้แต่ละต้นก็เริ่มเป็นแม่แล้วนะ มีหน่อนะคะ ขึ้นมาเยอะเลย นี่ต้นอันนี้นะคะ เป็น ตอนะคะ ที่ฟุกหั่นแล้วก็ยกนะคะ ในคลิปตอนวันปีใหม่อะนะคะ ก็ว่าจะต้องถึงเวลา แยกน้องแล้วเหมือนกันนะคะเนี่ย เพราะว่าน้องเขานะคะ หน่อขึ้นมานะ แทงขึ้นมาจนแบบว่าเต็มไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวก็ว่าจะทำคลิปนะคะ แยกน้องๆออกจากกันค่ะ แล้วก็ชำเนาะ นี่บุตรเหลืองนะทุกคน แต่ว่า พอน้องแบบว่าชอบอากาศนะคะ ได้ความชื้นได้อะไรแบบนี้ ที่เหมาะสมนะน้องเขาก็จะมีสีแบบนี้เลยค่ะทุกคน แกนกลางเป็นสีชมพูแบบนี้เลย สวยมากๆเลยนะ ฟุกชอบมากเลยอะค่ะ น้องเขาแบบหวานมากเลยค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ ก็เป็นบุตรเหลืองเช่นกันค่ะทุกคน ก็จะเห็นว่ากัดสีนะคะ สวยมากเลยนะ ใบนี้ก็คือด่างเกือบทั้งใบนะคะ มีเขียวอยู่แค่ริมๆนี้เองนะ เนี่ย ถ้ายิ่งด่างเยอะแล้วน้องแข็งแรงนะคะ ก็จะสวยมากเลยค่ะ แต่ต้นนี้เขาเปิดแบบว่า เห็นไหมสลับใบเนาะ แบบเขาด่าง เขาเขียว เขาเขียว เขาด่างแบบนี้ ซึ่งฟุกว่ามันก็ดีนะคะ เพราะว่าน้องเขาก็แบบว่าเติบโตได้ ดีเลยนะคะ เนี่ยเหมือนใบใหม่เขาก็น่าจะด่าง เพราะว่าสีอ่อนมากเลย ต้นนี้ค่ะ เป็นมิ้นท์ด่างนะคะทุกคน เป็นมิ้นท์ด่างที่ พอเอาออกมาเจอแสงแดดมากขึ้นนะคะ น้องเขาก็เลิกเขียวค่ะทุกคน สังเกตว่าใบล่างๆนะคะ เขียวเห็นไหม เขียวทุกใบเลย เกือบจะทิ้งแล้วนะ พอเอามาโดนแดดค่ะทุกคน เนี่ยเริ่มเปิดสว่างเป็นใบนี้ก่อน แล้วก็สว่างขึ้น สว่างขึ้นนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ ใครที่มีนะคะ ตระกูลมิ้นท์นะคะ ฟูมิ้นท์มิ้นท์ด่างนะทุกคน เอามาโดนแดดนะคะ ก็จะ เนี่ยค่ะ น้องจะเปิดสว่างนะคะ แล้วก็เริ่มเปิดสีส้มแบบนี้เลยค่ะ นี่อันนี้เป็นฟูมิ้นท์นะคะ จริงๆฟูมิ้นท์ก็ กับมิ้นท์ด่างเนี่ยบางทีเขาก็แบบหั่นออกมาก็เป็นฟูมิ้นท์เยอะอะไรเงี้ยก็มีเนาะ จริงๆก็ตระกูลเดียวๆกันนะคะ อย่างตัวนี้เห็นไหม เปิดเป็น สีส้มเลยนะคะ ทางที่ต้นนู้นนะ บุษชมพูนะทุกคน อันเนี้ยฟูมินนะคะ เห็นไหม ความส้มความชมพูอะได้กันอยู่เลยนะ แต่อันนี้จะออกส้มนวลๆกว่าเนาะ อันนั้นจะเป็นชมพูค่ะ อันนี้เป็นบุษเหลืองนะคะ เป็นบุษเหลืองที่ออกพีชนะคะ แล้วก็ลายสเตียเลย นะคะ ค่ะ อย่าง3ต้นนี้นะคะ บุษชมพู เห็นไหม บุษเหลืองนะคะ บุษ เหลือง เนี่ยค่ะ อันนี้คือน่าจะเป็นแม่ทองอะไรอะ แม่ทองสุกค่ะ อันนี้แม่ทองสุกนะคะ เป็นบุษเหลือง ซึ่ง เข้าสี เดี๋ยวนะ ฟุกปรับโฟกัสให้ เข้าสีเป็นพีชชมพู นะคะ พีชชมพูหนักมาก เทียบกับบุษเหลืองต้นข้างๆก็คือน้องพารวยนะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นคนละเฉดกันเลยเนาะ แล้วก็ ต้นซ้ายคือบุษชมพู อันนี้ฟุกเลี้ยงธรรมชาติเนาะ บุษชมพูสีเขาเลยก็จะ drop ลงนิดนึงนะคะ จะไม่ได้สวยเหมือนแบบว่าชมพูแป๊ดเหมือนน้องที่เขาเลี้ยงอยู่ใน อีแวบนะคะ แต่ว่าตอนอากาศเย็นๆนะคะ ฤดูหนาวเนี่ย น้องเขาก็จะเข้าชมพู ได้ ดีได้สวยได้ปังมากเลยนะคะ เขาชอบอากาศเย็นๆค่ะ แต่พอมาอากาศร้อนเดือนมีนาแบบนี้นะคะ สีบุษชมพู กับบุษเหลืองพีชชมพูเนี่ย โอ้โห ความชม เฉดสีชมพูนี่ค่อนข้างใกล้กันเลยนะคะเนี่ย ส่วนต้นนี้ก็คือบุษเหลือง น้องพารวยนะคะ จะออกเป็นสเตียออกเหลืองแกนชมพูจะไม่ออกเป็นชมพูทั้งหมดใบแบบต้นขวานะคะ การเข้าสีของแต่ละต้นนะคะ ก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ เรามาเริ่ม แยกหน่อนะคะ บุษชมพูต้นนี้กันเลยนะคะ อันนี้เป็นน้องแต้มนะที่ฟุกรับมาตอนนั้นนะน้องแบบเป็นแค่แต้มจุดๆนะคะ ทุกใบนะ พอน้องโตขึ้นมาค่ะทุกคน น้องก็เปิดด่างนะคะ มากขึ้นนะ แล้วหน่อของน้องนะคะ ตอนนี้นะคะ โตไวมาก แล้วก็แบบให้หน่อที่ด่างนะคะ อันนี้คือใบของหน่อนะ นี่ด่างเห็นไหม อาจจะสลับเขียวมานะคะ แต่ก็คือนี่ด่างนะคะ ด่างเห็นไหม อันนี้ก็คือใบของหน่อเหมือนกันนะคะ ก็ด่างนะ ก็คือให้ลูกที่ด่าง โอเคเลยอ่ะ รู้สึก แต่อันนี้หน่อที่สองค่ะทุกคน นี่หน่อที่สองก็ชมพูเลยนะ นี่ด่างนะคะ ตอนนี้หน่อที่เห็นนะ ก็คือ2หน่อค่ะทุกคนที่เปิดใบขึ้นมาแล้วนะ ตอนนี้ก็คือเปิดด่างทั้ง2หน่อเลยค่ะ อันนี้คือน้องแต้มนะ <laughs> โอเค มาเดี๋ยวเราลองมา เริ่มแยกหน่อกันเลยดีกว่าค่ะ ทุกคนจะเห็นนะคะว่า หน่อของเขา อันนี้ก็คือ ซ้ายนะคะ หน่อซ้ายแล้วก็หน่อขวานะคะ อันนี้คือต้นนะ บอกละเอียดนิดนึงนะ เผื่อใครที่แบบว่าเป็นมือใหม่แล้ว ยังดูแล้วยังงงๆนะคะ อันนี้คือ เป็นหน่อที่โหฟุกว่าถ้าขนาดนี้รากก็คงจะเยอะแล้วอะค่ะ ฟุกจะไม่รื้อต้นแม่นะคะ ฟุกจะแยกแค่หน่อออกมา ซึ่ง ฟุกจะตัดนะคะ ในช่วงนี้ อยากจะเขี่ยดินนะคะ แต่ว่าดินก็คือแน่นมากแล้ว โอเค ตัดเลยดีกว่าค่ะ ฟุกตัดรากอันนี้ไปด้วยเลยก็ได้ ไม่เป็นไร ฟุกก็ดึงเลยค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ เพราะว่า ต้นน้องใหญ่แล้วนะคะ น้องจะมีรากค่อนข้างเยอะแล้วค่ะ นี่เห็นไหม น้องมีรากพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวฟุกแพนมาให้ดูนะคะ รากเยอะพอสมควรแล้วนะคะ แล้วก็ ต้นน้องเองนะ นี่แบบนี้เลยนะคะ มี5ใบแล้วนะคะ ด่าง4ใบ 1 2 3 4 ไม่ด่าง1ใบแบบนี้นะคะ น้องเขาแบบว่ามีรากแขนงและเริ่มมีรากฝอยแล้วแบบนี้นะ เดี๋ยวฟุกจะชำแล้วก็อบเอาไว้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรากน้องเขาก็เดินค่ะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ แอนแตนแตน ฟุกจะดึงนะคะ ใบเหลืองๆเก่าๆของแม่เขาออกด้วยนะ ช่วงนี้นะคะ อากาศร้อนอากาศเปลี่ยนนะ ไม้บางต้นนะคะ ทนไม่ไหวนะ เขาก็ทิ้งใบค่ะ เขาก็จะแบบเริ่มที่จะแบบไม่เอาใบ ล่างๆไว้นะคะ ก็จะมีอาการเหลืองนะ ฟุกก็จะดึงออกเลย 2-3 ใบไม่เป็นอะไร เพราะว่าไม้นี้ก็คือ ใบเยอะอะค่ะ นะ ใบเยอะ โอเค เรามาต่อกันที่หน่อที่2เลยนะคะ เมื่อหน่อนะคะ มีใบอยู่ประมาณ 4-5 ใบแล้วนะคะ แบบหน่อนี้นะทุกคนก็4ใบแล้วนะคะ ก็ควรแยกแล้วค่ะ ไม่อย่างนั้นนะคะ น้องเขาก็จะแบบ โตจนดึงแม่ค่ะ แม่เขาจะเริ่มใบเล็กลงอะไรแบบนี้นะคะ เราก็จะแยกเลย เฮ้ย หน่อนี้ ทำไมแยกยากจัง โอเค ดังป๊อกแหละ นี่ก็จะค่อยๆดึงเขาออกมานะคะ ตึ๊กตึ๊กตึ๊กนะคะ มีรากแล้วแหละ แต่ว่าโอ้โห รากแน่นมากนะคะ รากแน่นรากพันอยู่กับแม่แล้วค่ะ ก็ต้องเบามือนิดนึง ค่อยๆดึงนะคะ มีโอกาสที่ <laughs> รากจะหักมากๆเลย เนี่ยได้ยินเสียงรากป๊อกป๊อกแล้วแปลว่ารากหลุดนะคะรากขาด แต่ไม่เป็นไรนะทุกคนสีใบขนาดนี้นะคะ เอามาทำรากต่อได้ นะ ได้รากมานะคะ ทีนี้นะคะ นี่อันนี้หน่อที่สอง นี่เลย ได้รากมาประมาณนี้ ตึ๊บนะคะ เราก็ จะมา ทายานะคะ ให้กับแผลของน้องนะคะ ต้นแม่นี้นะคะ ทายา ฟุกก็ใช้ยานะคะ ของ อันนี้ของสวนรวยๆนะคะ สีฟ้านะ ก็โอเคเลยนะ ตอนนั้นฟุกก็ซื้อมาลองดูนะคะ แต่มันจะทิ้งไว้นานนะคะ ฟุกทิ้งไว้ในนานแล้วก็เลยแบบกดไม่ออกอะทุกคน ต้องแกะฝาแหละ นะคะ ปาดเนื้อครีม แล้วก็ทานะคะ เนี่ยต้องทาเข้าไปให้ถึงข้างในอ่ะ อะไรพวก ขยับก่อน นี่อ่ะ ทา ให้ลึกๆนะคะ ทา เดี๋ยวโดนน้ำชื้นแล้วน้องจะแบบ เกิดอาการเน่าอะไรแบบนี้นะ เราก็ไม่อยากให้แผลน้องเน่านะคะ เน่าแล้วเดี๋ยวลามทั้งต้นนี่ก็คือ โอ้โห น้ำตาไหลนะคะ รักษากันอีกนะ มาด้านนี้บ้าง ทาไปทั่วๆแบบนี้แล้วนะคะ ก็รอให้แห้งก่อนนะทุกคน แล้วก็ค่อยเอากาบมะพร้าวกลบเข้าไป นะคะ อันนี้เป็นบุษชมพูไม้ชิ้นตานะคะ นำหน่อนะคะ แช่น้ำไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไปเตรียมชำ นี่ อันนี้คือหน่อที่ได้มานะคะ วัสดุที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นวัสดุปลูกที่ฟุกผสมนะคะ อันนี้ก็คือมีคลิปนะที่เคยทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะ เพื่อนๆอยากชมก็ย้อนดูได้นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ถัดมาค่ะ เป็นกาบมะพร้าวสับเล็กนะคะ แช่น้ำนะคะ เอาไว้แล้วนะคะ อย่างขั้นต่ำ3 คืน แล้วก็เปลี่ยนน้ำทุกวันนะคะ โดยน้ำสุดท้ายฟุกจะใช้เป็นผสมไตรโคเดอร์มาเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็เอาขึ้นมาตากแห้งเก็บไว้นะคะ อันนี้เป็นหินภูเขาไฟนะคะ เบอร์ใหญ่เลยนะ เอาไว้รองก้นกระถางนะคะ มา เรามาลองดูกันก่อนว่า น้องเขาจะเหมาะกับ กระถางไซส์ไหนนะคะ อย่างหน่อเล็กนะคะ ฟุกก็จะใช้กระถาง เล็กเนาะ ทีนี้ถ้าเป็นกระถางเล็กนะคะ ก็จะไม่ได้ใส่หินภูเขาไฟหรอกค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ใส่กาบมะพร้าวเข้าไปนะคะ วนรากนะ จะไม่ใช้กระถางใหญ่เกินไปนะ มันชื้นเกินแล้วน้องเน่าอ่ะ ฟุกเคยแล้วแหละ ที่แบบกระถางเล็กไม่มีแล้วก็ใช้กระถางใหญ่ดูนะคะ โอ้โห งานเข้าเลยอ่ะทุกคน น้องเหมือนแบบชื้นเกินร้อนเกินนะคะ น้องก็ขิดเลยค่ะ ต้องเอาออกมากู้ ชำน้ำแทบไม่ทันเลยนะ ถัดมาค่ะ อันนี้เป็นกระถางใหญ่หน่อยเนาะ สำหรับหน่อใหญ่นะคะ ก็จะ ใส่หินภูเขาไฟรองก้นเอาไว้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ตามด้วยกาบมะพร้าวสับค่ะ โปร่งๆเข้าไว้นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ ก็วางน้องเลย นี่ค่ะ เอาวัสดุปลูกนะคะ ลง นี่นะคะ ฟุกจะไม่ได้ใส่เต็มกระถางมากนักนะ เพราะว่าเราจะอบทำรากนะ เราก็จะแบบแค่ให้น้องชื้นๆนะคะ แล้วก็มีรากออกมาก็พอค่ะ บางท่านเขาก็มีชำเพอร์ไลท์ชำหินภูเขาไฟล้วน อันนี้ก็แล้วแต่สูตรเลยนะ แต่ฟุกชอบแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวพอรากน้องเขามา ฟุกก็ย้ายลงกระถางใหญ่ขึ้นได้เลย แล้วก็ปรับน้องออกได้เลยค่ะ แบบเหมือนน้องชินกับวัสดุปลูกของเราแล้วเลยอย่างเงี้ยค่ะ นี่เห็นไหมฟุกก็จะแบบไม่ได้ใส่ท่วมเต็มนะ ก็จะใส่แค่ประมาณนี้นะคะ แม้โปร่งมากนะคะ โปร่งมากจริง ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเอาไปอบค่ะ นำน้องมารดน้ำนะทุกคน รดแบบว่าให้เปียกๆเลย เปียกชุ่มเลยนะคะ แบบนี้นะ แล้วถึงจะนำไปเข้าอบค่ะ เมื่อรดน้ำจนชุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟุกก็จะเอาน้องมาอบไว้ในถุงแบบนี้นะคะ ให้น้องได้รับความชื้นแล้วก็ควบแน่นให้รากน้องเดินนะคะ สัก1อาทิตย์นะคะ เดี๋ยวมาดูว่ารากน้องเขาจะเดินกันดีแล้วหรือยังนะคะ ถ้าเกิดเดินดีแล้วก็จะค่อยๆปรับน้องออกมาจากอบนะคะ อย่างโซนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนที่ฟุกเริ่มปรับน้องออกจากอบแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าโอเคน้องมีหลายใบนะคะ ยิ่งฟูมินเนี่ยนะคะ พอมีหลายใบอย่างเงี้ยเขายังชั่วนะทุกคน แล้วก็เห็นไหมมันจะมีรากอยู่แล้วเห็นไหม รากก็คือยาวออกมาทะลุแบบนั้นแล้วนะคะ ก็เอาน้องออกมาจากอบค่ะ แต่ออกมาเนี่ยไม่ใช่เอาไปวางใต้สแลนแดดเปรี้ยงๆนะคะ อันนี้ก็คืออยู่ภายใต้โรงเรือนนะคะ ที่ชื้นกว่านิดนึงนะคะ แล้วก็มีสแลนนะคะ หนากว่าปกตินิดนึงนะคะ ให้น้องค่อยๆแบบโอ๊ยค่อยๆเริ่มรู้จักว่าอากาศร้อนเมืองไทยเป็นยังไงประมาณนี้นะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกันมาจนจบนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ มาแชร์นะคะ การแยกหน่อบุษชมพูนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่ อยากจะทราบว่าแยกกันยังไงชำยังไงแบบไหนนะคะ แล้วถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์นะคะ สอบถามฟุกมาได้นะ ฟุกก็จะแชร์ในสิ่งที่ฟุกเคยทำมาแล้วมัน work มันดีหรือมันไม่ดียังไงนะคะ เอาไว้เป็นตัวเลือกละกันว่า ให้พี่ๆนะคะ ลองไปทำเพื่อนๆพี่ๆลองไปทำนะว่าแบบไหนมัน work สำหรับ โรงเรือนของพี่ๆค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย